หลังจากในงานแถลงข่าวก่อนเกมอุ่นเครื่องของสเปอร์กับนิวคาสเซิลคงทำให้แฟนบอลสเปอร์ใจสลายไม่ใช่น้อยเลยนะคะซนฮึงมินตำนานชาวเอเชียของสโมสรก็ได้ให้สัมภาษณ์ข้างเคียงกับโทมัสแฟรงค์ว่าตัวของเขาจะอำลาสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้ การตัดสินใจของซนในครั้งนี้ตัวของเขาเองก็ได้แจ้งกับสโมสรสเปอร์แล้วก็กุนซือใหม่อย่างโทมัสแฟรงค์จากการคว้าแชมป์กับสเปอร์ทำให้เขาไม่มีอะไรที่ต้องผิดหวังแล้วก็ไม่มีอะไรที่ติดค้างอีกแล้ว การเดินทางนับสิบกว่าปีของซนกับสเปอร์ก็คงต้องปิดฉากลง เขาจะได้รับการยกย่องว่าเป็นตำนานของสโมสรอย่างแท้จริงจากผลงานที่เขาทำให้สเปอร์ตลอดการเล่นให้กับทีมและคำกล่าวที่ว่าเขาเป็นนักเตะเอเชียที่ดีที่สุดนั้นก็คงไม่เกินจริงแปลกใจเลยว่าทำไมซนฮึงมินถึงเป็นที่รักของแฟนบอลแต่ได้รับการยกย่องว่าเป็นตำนานของสโมสรทั้งในเรื่องของฝีเท้าความมุ่งมั่นแล้วก็ทัศนคติส่วนตัวตัวของซนเองก็ได้ย้ายเข้ามาร่วมกับทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์ในปี สองพันสิบห้า ด้วยค่าตัว ยี่สิบสอง ล้านปอนด์และนับตั้งแต่นั้นมาเขาก็พัฒนาตัวเองจนทำให้เขากลายเป็นนักเตะกองหน้าที่อันตรายที่สุดในพรีเมียร์ลีกซนฮึงมินเริ่มฝึกฟุตบอลจริงจังตั้งแต่เด็ก โดยมีคุณพ่อของเขาอย่างซนวุงจังซึ่งเป็นอดีตนักฟุตบอลมืออาชีพได้ฝึกสอนให้กับเขา เน้นการฝึกทักษะพื้นฐานที่มีความเข้มข้นมาก ซึ่งคุณพ่อของเขาก็เชื่อว่าทักษะพื้นฐานที่แข็งแกร่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด มีเรื่องที่เล่ากันว่าซนต้องฝึกเดาะฟุตบอลเป็นเวลา สี่ ชั่วโมงต่อวันโดยที่ห้ามให้ลูกบอลตกพื้น ซึ่งการฝึกซ้อมของซนก็มุ่งเน้นไปที่การทำให้เขาสามารถใช้สองเท้าได้ดีทั้งสองข้าง โดยก็มีรายงานออกมาอีกนะคะว่าเขาเคยฝึกยิงประตูวันละ หนึ่งพัน ครั้งด้วยเท้าแต่ละข้าง ทำให้เขาสามารถที่จะทำประตูแล้วก็เล่นได้ดีไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ฝั่งไหน ซึ่งการฝึกซ้อมก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ที่ทักษะ หรือว่าการฝึกอดทนด้านอื่นๆ เพื่อให้เขาสามารถที่จะรับความกดดัน แล้วก็สถานการณ์ที่ยากลำบากในสนามได้ พ่อของซนได้ห้ามเขาไม่ให้ลงแข่งก่อนอายุ สิบห้า ปี เชื่อว่าการแข่งขันในวัยเด็กนั้นมีข้อเสียมากกว่าข้อดี โดยพ่อก็ให้เหตุผลว่าการแข่งขันจะทำให้เด็กมุ่งเน้นแต่ชัยชนะ แล้วก็เป็นการละเลยการพัฒนาทักษะพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นการเดาะบอล ควบคุมบอลหรือว่าการใช้เท้าทั้งสองข้างซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในการเป็นนักฟุตบอลมืออาชีพระยะยาว ซึ่งอีกอย่างคือการแข่งขันในวัยเด็กอาจส่งผลกระทบต่อการพัฒนาของร่างกายในอนาคตได้ สร้างแรงกดดันที่มาจากโค้ชผู้ปกครองแล้วก็ตัวของเด็กเองที่หวังแต่ชัยชนะทำให้การฝึกซ้อมไม่เป็นไปอย่างธรรมชาติและอาจทำให้ความรักในฟุตบอลลดลง ซึ่งปรัชญาการฝึกซ้อมของซนวุงจังนะคะ คือการต้องการให้ลูกของเขามีความสามารถที่รอบด้านแล้วก็ความแข็งแกร่งอย่างแท้จริงเพื่อที่จะพร้อมก่อนที่จะลงสนามแข่งขันในระดับมืออาชีพจนกระทั่งอายุของเขาครบ สิบหก ปีซนเองก็ได้มีโอกาสย้ายไปร่วมกับทีมเยาวชนในเยอรมนีในปี สองพันแปด โดยเริ่มต้นนะคะจากโครงการเยาวชนของสมาคมฟุตบอลเกาหลีใต้ ซึ่งส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ตัวของเขาได้รับโอกาสในการทดสอบฝีเท้าในยุโรปแล้วด้วยความสามารถที่โดดเด่นของเขาเองนะคะทำให้ตัวของเขาได้รับสัญญาจากฮัมบวร์กนี่ก็ถือว่าเป็นก้าวที่สำคัญในการปูทางของเขาในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพในยุโรปอย่างเต็มตัว มีสถิติที่น่าสนใจในการลงเล่นให้กับฮัมบวร์กลงเล่นทั้งหมด เจ็ดสิบสาม นัด ทำไปแล้ว ยี่สิบ ประตูกับ สี่ แอสซิสต์ ซึ่งผลงานของเขาเหล่านี้นะคะก็ไปเข้าตาเลเวอร์คูเซนในการคว้าตัวซนฮึงมินเข้ามาร่วมทีมในปี สองพันสิบสาม นับว่าเป็นสโมสรที่สองของเขาในเยอรมัน แล้วผลงานที่โดดเด่นของเขาก็นำพาให้สเปอร์คว้าตัวเขาเข้ามาร่วมทีมในปี สองพันสิบห้า ที่สเปอร์นี้มันทำให้ซนกลายเป็นหนึ่งในนักเตะอีกคนที่ทำประตูสูงสุดตลอดกาลของสโมสร โดยยิงไปแล้วทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด สี่ ร้อยห้าสิบสี่ นัดทำให้ตอนนี้ตัวของเขาเองกลายเป็นอันดับที่ สี่ ของสโมสรไปแล้ว ในช่วงหนึ่งที่เขากับแฮร์รี่เคนสามารถสร้างสถิติเป็นคู่หูที่ทำประตูร่วมกันมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกแสดงให้เห็นถึงความเข้าขาแล้วก็ประสิทธิภาพในการเล่นร่วมกันเขาก็ได้พิสูจน์แล้วก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเป็นนักเตะอีกคนหนึ่งที่สามารถทำประตูแล้วก็แอสซิสต์ได้สม่ำเสมอให้กับสโมสร สามารถทำประตูได้จากทั้งสองเขาได้การจบสกอร์แบบเฉียบขาดเขาก็ยังสามารถคว้ารางวัลดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกมาครอบครองได้อีกถือว่ารางวัลนี้นะคะก็เป็นนักเตะเอเชียคนแรกที่ทำได้เลยตลอดที่เขาอยู่ที่สเปอร์มาเขาก็แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ในการลงเล่นทุกเกมไม่ว่าในยามที่ทีมจะแพ้หรือว่าชนะสุดท้ายความพยายามที่เขาทำมาทั้งหมดก็ได้ตอบแทนกลับซนฮึงมินก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมแสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้นำของทีมทั้งในสนามแล้วก็นอกสนามเขาไปทางศูนย์รวมทางด้านจิตใจคนที่เห็นซนก็จะสัมผัสได้ว่าเขามีความถ่อมตัวมีรอยยิ้มอยู่เสมอแล้วก็มีความจริงใจให้กับแฟนบอลไม่ว่าทีมจะแพ้หรือชนะนะคะตัวเขาก็จะมักเดินไปขอบคุณแฟนบอลรอบๆสนามไม่เคยแสดงอาการเย่อหยิ่งแต่อย่างใดเลยซนก็ยังได้รับการยกย่องนะคะว่าเป็นผู้เล่นเอเชียที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลแล้วตัวของเขาเองก็ยังเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกการมีซนอยู่ในทีมก็ยังเป็นการช่วยเพิ่มฐานแฟนคลับให้กับสเปอร์แล้วสุดท้ายสิ่งที่เขาทุ่มเทแล้วก็รอคอยมานานคือการพาสเปอร์คว้าแชมป์ในซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะคะก็พาสเปอร์คว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกแล้วนี่ก็ถือว่าเป็นถ้วยรางวัลแรกของเขากับสโมสรแล้วก็ยังเป็นถ้วยรางวัลแรกของสโมสรนะคะในรอบหลายปีอีกด้วยการคว้าแชมป์ในฐานะกัปตันทีมยิ่งทำให้สถานะการเป็นตำนานของเขายิ่งมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นสุดท้ายก็คงต้องตามเส้นทางของผู้ชายคนนี้ต่อไปนะคะว่าเขาจะมีทางเดินต่อไปกับทีมอะไร